มาดูบรรยากาศการกินเจกันบ้างครับในปีนี้นะครับหลายที่เริ่มคึกคักด้านพ่อค้าแม่ค้าได้เริ่มปรุงอาหารเจมาจัดจำหน่ายรวมถึงวันนี้ครับมีทางเลือกให้ผู้บริโภคเข้าถึงเมนูอาหารเจในราคาประหยัดอีกด้วยครับ ไปเริ่มกันที่จังหวัดแรกครับที่จังหวัดพิษณุโลกบรรยากาศเทศกาลกินเจถือศีลกินเจที่โรงเจไทยซีฮุกตึงนะครับบนเขาสมอกแคลงอำเภอวังทองที่ชาวพิษณุโลกรู้จักเป็นอย่างดีเพราะวิวสวยมากคึกคักเป็นอย่างมากเลยครับประชาชนต่างพาครอบครัวมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมทำบุญบริจาคสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งแก่โรงทานที่กำลังประกอบอาหารเจกว่าสามสิบชนิดทุกวันทั้งอาหารคาวหวานและบางคนก็นำผักข้าวสารเครื่องปรุงมาทำบุญที่โรงทานโดยโรงเจไทยซีฮุกตึงครับจะเปิดโรงทานอาหารเจทุกวันจนถึงวันที่ยี่สิบสามตุลาคมนี้ ส่วนทางด้านที่ตลาดใต้ครับหรือว่าตลาดเทศบาลหนึ่งอำเภอเมืองพิษณุโลกแม่ค้าหลายร้านได้เริ่มปรุงอาหารเจมาจำหน่ายบรรยากาศคึกคักเช่นเดียวกันครับเช่นนางตี่วิโรจน์วานิชอายุแปดสิบปีเป็นเจ้าของร้านอาหารเจที่ลูกค้าแวะเวียนมาซื้อกันไม่ขาดสายในปีนี้นะครับได้ปรับราคาจำหน่ายเพิ่มเป็นถุงละสามสิบบาทเนื่องจากวัตถุดิบเกือบทุกชนิดครับบอกว่าปรับราคาสูงขึ้นโดยเฉพาะผักในแต่ละวันจะทำอาหารมาจำหน่ายไม่ต่ำกว่าสิบชนิดหมุนเวียนกันไปและยังมีอีกหลายร้านค้าครับที่เปลี่ยนจากเคยขายอาหารปกติก็มีอาหารเจนำมาจำหน่ายเช่นเดียวกันครับ
อ่ะกลับไปที่นครสวรรค์กันบ้างนะฮะ อันนี้ก็คือที่ศาลเจ้านะครับ ชาวบ้านก็เรียกศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่หน้าผานั่นเองนะครับ นายทวีเสริมภักดีกุลครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดงานเทศกาลกินเจ ภายใต้ชื่อไหว้เจ้ากินเจอิ่มใจได้บุญ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ แล้วก็มีการร่วมกันลอยเทียนหอมที่บ่อน้ำเจ้าแม่กวนอิม จากนั้นได้ร่วมกันผัดข้าวผัดเจ หรือข้าวผัดแปดเซียน เพื่อจะมาแจกให้กับประชาชนที่มาเข้าร่วมรับประทานอาหารเจกันด้วยนะครับสำหรับการบริการอาหารเจที่นี่นะครับต้องบอกว่าฟรีนะครับบริการฟรีให้กับประชาชน เขาจะให้บริการกันตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึงเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับในบริเวณที่ชาวบ้านเรียกว่าหลักลักกันเองนะฮะหรือสนามแบดมินตันนะครับที่มีการเก็บเขาเรียกว่าถ้ำมังกรนะครับเป็นสนามแบดมินตันในนั้นนะฮะก็ไปสามารถไปรับประทานอาหารได้ และปีนี้พิเศษกว่าทุกปีครับเขาจะมีการ Delivery ด้วยนะฮะเป็น เจ Delivery ครับกับอาหารเจมงคล เก้า วัน เก้า เมนูครับบริการส่งถึงบ้านในยุค New Normal แบบนี้นะครับจะมีป้ายประชาสัมพันธ์ไว้ติดต่อช่องทางต่างๆนะฮะเขาจะส่งเป็นมื้อเลยนะครับก็คือวันหนึ่งนะส่งครั้งเดียวแต่ครบสามมื้อเลยครับ
แหมอย่างนี้คุณพิพัฒน์ต้องนำมาชิมบ้างนะฮะใกล้บ้านคุณพิพัฒน์ซะด้วยนะฮะเนี่ยเอาละครับมาปิดท้ายที่จังหวัดลพบุรีครับเปิดเทศกาลกินเจและส่งเสริมให้ผู้บริโภคมีทางเลือกในการเข้าถึงเมนูอาหารเจในราคาประหยัดโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดลพบุรีร่วมกับร้านจำหน่ายอาหารเจจัดกิจกรรมเทศกาลกินเจ
อ่านะฮะ
ส่งเสริมให้ประชาชนผู้บริโภคมีทางเลือกในการเข้าถึงเมนูอาหารเจในราคาประหยัด เชิญชวนผู้ประกอบการร้านค้าในตลาดทุกอำเภออำเภอละหนึ่งตลาดเข้าร่วมกิจกรรม โดยจัดทำเมนูเจราคาประหยัดในราคา สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทอย่างน้อยหนึ่งเมนู มีการจัดจำหน่ายผักช่วงเทศกาลกินเจจำนวน สิบ ชนิด ในราคาที่เหมาะสม โดยจังหวัดลพบุรีได้คัดเลือกร้านอาหารเจ ศูนย์งอกงามนะครับอยู่บริเวณวงเวียนสระแก้ว ถนนนเรศวรตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยครับ